อ้าว งานนี้ก็เตรียมร้างเป็นป่าช้าแบบไม่ต้องสงสัย หลังเขมรแห่ช็อกทั้งประเทศ สนามบินใหม่เขมรออกกฎเข้มห้ามประชาชนชาวบ้านเข้ามาเที่ยวอีก หลังเกิดเหตุผู้โดยสารตั๋วจริงต้องตกเครื่องบิน เพราะคนแห่มาดูเยอะเกิน จนสร้างความอับอายและหวั่นโดนแบนจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ซึ่งเขมรเล่นเปิดสนามบินใหม่ทั้งที แทนที่จะเป็นหน้าตาประเทศ กลับกลายเป็นความอับอายขายหน้ารอบโลก สนามบินนานาชาติเตโชที่ฮุนเซนทุ่มหนี้ 5.5 หมื่นล้านกู้จีนมาอวด กลับเต็มไปด้วยชาวบ้าน ชาวนา ชาวไร่ยันขอทาน ที่แห่กันมานั่งเล่นเดินถ่ายรูปกราบพระเซลฟี่กันเหมือนอยู่ในงานบุญบ้านนอก ล่าสุดความวุ่นวายถึงขั้นถนนทางเข้าสนามบินรถติดยาวหลายกิโล เพราะคนแห่มาเที่ยวชมเหมือนมางานวัด จนผู้โดยสารจริงที่มีตั๋วจะขึ้นเครื่อง ต้องซวยหนัก ติดอยู่บนถนนไปไม่ทันเวลา สุดท้ายตกเครื่องกันเป็นแถบ กลายเป็นเรื่องขำไม่ออกที่โลกทั้งโลกกำลังเอาไปหัวเราะเยาะ นอกจากนี้ยังมีเสียงบ่นกระหึ่มว่าช่วงวันเปิดสนามบิน ถนนรอบสนามบินติดขัด รถแน่นทุกเส้นทาง ไม่ใช่แค่ทำให้ผู้โดยสารจริงตกเครื่อง แต่ยังกลายเป็นฝันร้ายของการเดินทาง ขยะกองพะเนินถูกทิ้งเกลื่อน จนเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเก็บกวาดวุ่น พร้อมทั้งออกมาเรียกร้อง ให้ประชาชนช่วยกันรักษาความสะอาด แต่ถามจริงครับ ระบบจัดการยังไม่พร้อม 100% จะเปิดไปเพื่ออะไร นี่หรือครับสนามบินที่ประกาศว่าจะทันสมัยระดับโลก แต่สิ่งที่เห็นคือสนามบินตลาดนัด คนล้นแต่ไร้เที่ยวบิน ผู้โดยสารมีแต่ไม่มีการบิน หนี้จีนกองเต็มแต่รายได้เข้าประเทศยังศูนย์ โดยก่อนหน้านี้ สนามบินนี้ก็เพิ่งเจอฝนตกน้ำท่วมจนเกือบเป็นสนามบินใต้น้ำมาแล้ว แต่ยังไม่พอ ตอนนี้ดันซวยซ้ำสอง เพราะแทนที่จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาใช้ กลับมีแต่ชาวบ้านเขมรแห่มาเที่ยวเล่น จนผู้โดยสารจริงเดือดร้อน ขยะล้น ระบบจัดการล้มเหลว ภาพลักษณ์ที่เผยแพร่ไปทั่วโลกชัดเจนแล้วว่าเขมรไม่ใช่ศูนย์กลางการบินอะไรทั้งนั้น แต่คือประเทศที่มีสนามบินไว้ให้ชาวบ้านเดินเล่น กินข้าว นอนเล่น แล้วทิ้งขยะเอาไว้ให้โลกดูเท่านั้นเอง และหลังจากที่สนามบินนานาชาติเตโชได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของชาวบ้านเขมรมากกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ เลยทำให้ล่าสุด สถานการณ์ยิ่งบานปลาย เมื่อการแห่มาเที่ยวมานั่งเล่นกราบพระถ่ายเซลฟี่และแซงคิวเข้าไปชมสนามบินทำให้ถนนรอบสนามบินติดยาวหลายกิโล ผู้โดยสารจริงที่มีตั๋วต้องซวยสุดๆ ติดถนนจนตกเครื่องกันเป็นแถว ล่าสุดผู้ว่ากันดารถึงขั้น ต้องรีบเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเคลียร์การจราจรหลังการแห่ทะลักเข้าไปสนามบินเตโชทำให้สัญจรไม่ได้ โดยเว็บข่าวขแมไทม์ได้รายงานว่าชูออนนาลิน ผู้บัญชาการตำรวจกรุงพนมเปญต้องสั่งระดมตำรวจเพิ่มทันทีบนถนนไปยังสนามบิน เพื่ออำนวยความสะดวกและขอร้องประชาชนอย่าแซงคิว อย่าฝ่าฝืนกฎบนถนนสนามบินเตโชแห่งนี้ถูกสร้างบนพื้นที่กว่า 12,500 ไร่ ห่างจากพนมเปญแค่ 20 กิโลเมตร แต่กลับทำให้กลายเป็นจุดอับ โดยการจราจรครั้งใหญ่ ตั้งแต่เปิดใช้งาน 9 กันยายนที่ผ่านมา แทนที่จะเป็นประตูสู่โลกภายนอก ตามที่รัฐบาลโม้เอาไว้ได้กลายเป็นประตูสู่วิกฤตรถติด ขยะล้น และความโกลาหลที่ต่างชาติแห่เอาไปหัวเราะเยาะกันทั้งโลก แม้ทางการพยายามเคลมว่าสนามบินนี้ทันสมัยและหรูหรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือสนามบินที่มีแต่ชาวบ้านเขมรแห่มานั่งตากแอร์กินข้าวทิ้งขยะ แล้วทำให้คนที่ต้องเดินทางจริงเดือดร้อน และที่โหดที่สุดคือล่าสุดมีคำสั่งใหม่ออกมาแล้วว่าต่อไปนี้ ใครจะมาแค่เดินเที่ยวสนามบินต้องเสียค่าจอดรถทันที ข้ออ้างคือเพื่อจัดระเบียบ แต่ความจริงชัดเจนว่ารัฐบาลไม่อยากให้ชาวบ้านเขมรมาย่ำสนามบินเล่นอีก ถ้าไม่ได้บินจริงๆก็อย่ามา เพราะมันทำให้ภาพลักษณ์ประเทศพังหมด หรือพูดง่ายๆคือสนามบินเตโชไม่ต้อนรับชาวเขมรผู้ยากจนอีกแล้ว เพราะพวกเขากลายเป็นตัวถ่วงภาพลักษณ์ที่รัฐบาลพยายามโกหกชาวโลกว่านี่คือสนามบินสุดไฮเทคทันสมัย แต่ความจริงคือสนามบินตลาดนัดที่ต้องออกกฎห้ามชาวบ้านของตัวเองมาเหยียบซะเอง
ឡើងខាងមុនគេអាតមកមុនអាផ្លែអាអែលវាទៅផ្ញើទៅបងមានបងថ្លៃសុំអត់ទៅវិញអស់គឺសុំអស់ទៅ
569ត្រូវនឹងថ្ងៃទី14ខែកញ្ញាឆ្នាំ2025អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទី6ហើយដែលអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិតេជោអាកាសយានដ្ឋានថ្មីសន្លាងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងបានបើកទ្វារផ្ដល់សេវាហោះហើរនៅកម្ពុជារបស់យើងហើយការបើកថ្មីថ្មីនេះអ្វីដែលជាការចាប់អារម្មណ៍នោះគឺបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងច្រើនមែនទែនគាត់ចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងសមិទ្ធផលដ៏មហាសម្បើមនៃដែលជាសមិទ្ធផលនៃមរតករបស់សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនអញ្ចឹងយើងឃើញថាមកដល់ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី6ទៅហើយក្តីនៃការបើកទ្វារផ្ដល់សេវា ហោះហើរនៅអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិតេជោនេះយើងឃើញថានៅតែមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋច្រើនមែនទែនគាត់មកលេងនៅព្រលាននេះគាត់ចង់ឃើញគាត់ចង់ដឹងអំពីសមិទ្ធផលថ្មីនៅលើទឹកដីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងបាទអញ្ចឹងគឺថាប្រជាពលរដ្ឋច្រើនមែនទែនហើយមិនមែនតែថ្ងៃអាទិត្យទេតាមដែលខ្ញុំសួរមន្ត្រីព្រលានទៅ6ថ្ងៃនេះថ្ងៃណាក៏មានប្រជាពលរដ្ឋមកច្រើនដែរហើយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអាទិត្យផងប្រជាពលរដ្ឋមកពីទីអារាមក៏ហួសមកលេងអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិថ្មីនេះអញ្ចឹងឃើញថាស្ទះផ្លូវហ្នឹងខ្លាំងណាស់បាទពេជ្រ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama